สวัสดีครับชื่ออัครเดชศรีภูพิมพ์นะครับผมอยู่อำเภอพลนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
อืม
ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับวัตถุมงคลที่ เกี่ยวกับประสบการณ์ผมนะครับจะเป็น สมเด็จทายาทนะครับปี 55นะครับผมแล้วก็ตัวตะกรุดหนังควายเผือกนะครับซึ่งประสบการณ์ผมก็คือ รถพลิกคว่ำนะครับตีลังกาเหมือนในหนังเลยครับ
อืม
4-5 รอบข้างล่างนี่พังหมด
อืม
ไม่ธรรมดามีรอบ2ตีลังกาพังอีกรอบ
อืม
นะครับผมคนไม่เป็นอะไรเพื่อนไป มีคนซ้อนอยู่คนหนึ่งด้วยแล้วก็ คนที่ซ้อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมรถนี่พังหมดยับยุยี่หมดนะครับส่วนตัวตะกรุดหนังควายเผือก
อืม
ของ BBR นะครับ รถใหญ่มอเตอร์ไซค์ตัวใหญ่
อืม บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ครับผมก็คือเจอรถ
อ่า
ปิกอัพ มาชนเต็มลำ
อืม
คนไม่เป็นไรผมนี่ กระเด็นออกจากรถเลย กระเด็นแบบ ห่างจาก ตัวรถก็ประมาณ 10-20 เมตร ก็ไกลอยู่
แล้วไอ้ตะกรุดของหนังควายเผือกนี้ได้มาจากไหนกับใครยังไงเอ่ย
ตัวนี้ ทางอานะครับผมแกจะทำโรงทานเลยได้มานะครับ
อืม อืม ทำโรงทานที่วัดเขาบังเหยนี่นะ
ครับครับทำโรงทานที่วัดเขาบังเหยทุกปีครับผมให้มาให้ติดตัวมาพอดีทำงานเกี่ยวกับขับรถเดินทางบ่อยประมาณนี้ครับผม
เออ เออ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับทำยังไงถึงไป ประสบอุบัติเหตุได้นะฮะ
ก็พูด หลักๆก็คือช่วงนั้นไม่สบายครับผมกินยาพาราทิฟฟี่หลายแขนง
ครับ อืม
แล้วทีนี้พูดง่ายๆเหมือน หลับใน
อืม
พูดง่ายๆเหมือนหลับใน
อืมอืมอืม
ครับ
ก็รู้สึกตัวอีกทีรถเข้าไปในรถพ่วงแล้ว เลยหักออกมา
อืม ชนรถพ่วง
แล้วขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะ
อันนี้รถยนต์ครับผม
อ๋อรถยนต์
ครับผมหักออกมามากินเกาะกลาง
อืม
มาด้วยความเร็วประมาณ160 170ครับผม
เออ
ถือว่าเร็วมาก
แล้วก็มาเกาะกลางแล้วหักรถกลับขึ้นมาอีก
ครับ
รถพลิกตีลังกา 3-4 ตลบ
อืม
แล้วมันแล้วทีนี้รถพลิก ตีลังกานี่มันไม่ลงลาย หลังคามันมาลงลายล้อเหมือนเดิมพอดี
อ่า
แล้วทีนี้รถก็ รถพ่วงรถ10 ล้อเนี่ยก็ตีไฟเลนใส่เลยว่าคนเป็นอะไรไหม
ครับ เออเออเออ
ก็ตั้งสติอยู่ปุ๊บเอ้ย อ้าว ไม่เป็นไรมองดูรอบกาย
เออ
ก็เลยนึกถึงพระอาจารย์นกขึ้นมาก็เลยนึกถึง
อืม
เออ
แกเคยบอกว่า เป็นอะไรก็ช่างให้นึกถึงแกเวลาคับขันเพราะแก
เออ เออ
อืม
จะมาช่วยนะครับผม
อืม
เออ
แล้วทีนี้ตั้งหลักขับรถไปอีกรอบ เดินทางจากเมืองพลไปขอนแก่นนะครับผมเส้นจะเป็นเส้นเมืองพลบ้านไผ่ช่วงนั้นเจอ
เออ
ก็หลับในอีกรอบ
ครับ
ทีนี้ก็ ไปอยู่ใต้ล้อรถพ่วงครับ ไปกินไปครึ่งนึงมันเริ่มคือสภาพรถเริ่มไปแล้ว
เออ
ตีลังกาอีกรอบหักด้วยความเร็วแบบไม่รู้ตัวมันหลับในครับผมเท้าไม่รู้ตัวแต่ภาพมันเห็นอยู่
ครับ เออ
ภาพกำลังว่าอะไรอยู่ข้างหน้า ตีลังกาอีกรอบก็คือ ทีนี้รถวิ่งไม่ได้แล้ว แต่ก็พยุงไปทีนี้ขับ20-30ครับผม
เป็นวันเดียวกันเลยเหรอ
ก็นี่ครับ อันนี้จะเป็น วันเดียวกันครับแต่ส่วนอันเนี้ยจะเป็นคนละวันประมาณ ประสบการณ์ในอันเนี้ย ตะกรุด
หนังควายเผือก
2ปีที่แล้ว แต่อันนี้เร็วๆนี้ครับ
อืม โอเค
เป็นอะไรนะฮะสมเด็จทายาทนะครับ
สมเด็จทายาท55 ครับคศ
ขอ
2555 ครับ
ครับอืม
อ๋อมีความรู้สึกยังไงมั่งหลังจากที่ได้รับ ประสบการณ์แล้วอะไรเงี้ยต่อครูบาอาจารย์อะไรครับ
ก็ นับถือแกมาเสมอตั้งแต่วัดตั้งแต่สมัยสังตานะครับ ตั้งแต่มีศาลาเล็กๆเป็นศาลาไม้อยู่ก็มา
อื
อ๋อ
เรื่อยๆอยู่ตั้งแต่
ม
รุ่นแรกรุ่นแรก
ครับผม ก็แต่ก่อนก็ไม่ได้หวัง วัตถุมงคลกับแกหรอกมาก็มาด้วยใจกับศรัทธากับตา
ครับ
ใช่
ส่วนมากแต่ก่อนแกก็แจกแต่หิน แดงหินอะไรแล้วก็
เออ
อืม
โอ้
พวก
ใช่ใช่
หายากแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผมพวกยาอะไรก็เอาแค่นั้นไปก็คือมาช่วยวัดแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนั้นครับ
โอ้โหได้ประสบการณ์เยอะเลยนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาเป็นวิทยาทาน
ครับ ครับ